สวัสดีครับ เข้าสู่ที่ช่อง chainong SD นะครับ วันนี้เราก็มาแกะกล่องพัสดุที่เราได้สั่ง สินค้าของน้องไข่มุกไปนะครับ ซึ่งเป็น สินค้าที่ น้องได้ลงในเพจที่ทาง Shopee ก็คือเป็นการ์ดอวยพรแล้วก็เป็นรูปสุ่มล่าสุดของน้องกันไปนะครับ วันนี้เราได้พัสดุของน้องมาแล้วนะครับ แล้วเรามาดูเรารู้สิว่าวันนี้เราจะได้ เลขการ์ดอวยพรแล้วก็ รูปสุ่มของน้องที่น้องเลือกมาเป็นรูปอะไรซึ่งการ์ดอวยพรที่ผมได้เขียนน้องได้เขียนทางออนไลน์ตอนนี้ก็ วัน เดินแบบผมลานเงินเดิน งานเดินพรมแดงแล้วก็ ที่งาน Idol Before Christmas ซึ่งผมก็ได้ไปเขียนโดยตรงที่นู่นไปแล้วนะครับแต่วันนี้ ผมก็อยากรู้ว่า การ์ดอวยพรแล้วก็ รูปสุ่ม ที่ได้สั่งไปว่าน้องจะ เลือกมา เป็นแบบอะไรนะกันแล้ววันนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ นี่ครับสวยมากน้อง ของพัสดุนะครับจาก ซึ่งคุณสามารถสั่งจองการ์ดอวยพรเขียนคำอวยพรและรับการ์ดอวยพรจากน้องและก็ รูปสุ่มซิงเกิลที่ 4 ของน้องได้ที่ทางเพจ Shopee กันนะครับ เรามาลุ้นกันว่า เราจะได้รูปอะไรจากน้องเขาบอกว่า จริงๆอ่ะตัวเองก็ไปสั่งที่งานได้นะครับแต่ว่าอยากจะแบบ อยากรู้ที่ว่าน้องอ่ะจะเลือกรูปอะไรให้กับเรานะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับ แล้วก็เขียน ซึ่งตัวเองก็เลือกสั่งทาง Shopee ไปเพราะว่ามันสะดวกนะครับซึ่งของน้องก็ใช้ของ J&T Express นะครับ ซึ่งเก็บเงินปลายทางนะครับ โอ้น้องทำสวยมากๆเลยครับดูครับน้องจากหน้าซองก็สวยมากๆจริงๆก็ไม่อยากแกะกล่องอันนี้เลยครับว่าน้องทำสวยมากเราก็จะแกะกล่องกันนะครับ แกะกล่องกัน ซึ่งชุดที่สั่งไปก็120 บาทนะครับซึ่งใครเป็นแฟนเพจของน้องแฟนคลับของน้องไข่มุกก็สามารถติดตามได้น้องทุกช่องทางที่ IG ของน้อง YouTube ก็ Facebook ของน้องคือไข่มุก CNY นะคือก็ไปติดตามกันได้ซึ่ง วันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับเราก็ มีน้องก็ออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดคือคิโรยูซึ่งทุกคนสามารถได้ติดตามชมกับวิ่งเกิดมาแล้วครับ เก็บมาแล้วนะครับนี่ครับเป็น รูปสุ่มที่น้องส่งมานะครับโอ้ยเขียนชื่อคำว่าchainong 007ด้วยนะครับ น้องรู้ได้ไงว่าเป็นพี่ chainong ซึ่ง เรารู้กันว่าเราจะได้รูปอะไรกัน โอ้ยรูปที่เราได้รูปเนาะ เขาบอกว่า โอ้ย โอ้ยน่ารักมากเลยครับมาแล้วครับนี่ครับ อันนี้เป็นรูป การ์ดอวยพรจากน้องนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรูปของน้องนะครับโอ้ยคำอวยพรเขียนว่า เมื่อไหร่ที่รู้สึกท้อให้รู้ว่ายังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้นะสู้ๆไข่มุก CNY นะครับอุ้ยน่ารักมากขอบคุณนะครับน้องที่ เลือกการ์ดใบนี้มาให้ตัวเองก็ไม่รู้ว่าน้องจะเลือกการ์ด ใบไหนให้นะครับแต่ก็ทุก การ์ดอวยพรก็ ดีใจที่ได้กำลังใจจากน้องครับก็ถือว่า สิ่งที่น้องบอกคือแบบ ก็มันก็จะเป็นการใจให้เราต่อไปให้เราแบบสู้ต่อไปในปีหน้าครับถึงแม้ตัวเองจะเหนื่อยจะท้อที่ไหนแต่ก็ อยากบอกไข่มุกว่าก็จะเป็นกำลังใจให้กับมุกแล้วก็จะติดตามแล้วก็จะอยู่เคียงข้างกับไข่มุกแล้วก็ไม่ว่าไข่มุกจะไปที่ไหนตัวเองก็จะไปให้ใจเสมอน้องๆเพราะว่าอยากเห็นน้องมีความสุขและมีกำลังใจต่อไปนะครับ โอ้ย รูปสุ่มซิงเกิลซิงสี่ของน้อง น้องเลือกสุ่มรูปนี้ให้นะครับโอ้เขาบอกว่า แหมเขาว่าเป็นรูปที่น่ารักมากมากมากเลยนะครับ โอ้ยน่ารักอ่ะ ไม่ว่าน้องจะเลือกรูปไหนให้ก็ขอบคุณน้องที่ตั้งใจเลือกรูปนี้ให้นะครับ เป็นรูปที่สวยมากๆเลยเนาะรูปที่สวยมากๆเลยอะ พี่อยากบอกว่าพี่จะเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไข่มุกเลือกให้พี่ จะเก็บไว้อย่างดีแล้วก็ มันก็เหมือนกับว่าการที่เราแบบ ได้ติดตามใครคนหนึ่งได้ติดตามรัก เด็กคนคนหนึ่งมาตลอดเกือบ10 ปีมันก็ถือว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนรักแล้วก็ติดตามไข่มุกกันไปตลอดเนาะก็ ขอบคุณที่รักไข่มุกแล้วก็ติดตามไข่มุก ก็อยากฝากทุกคนติดตามใน IG Fanpage ของตัวเองที่ ได้ ทำแฟนเพจเพื่อคนรักไข่มุก ซึ่ง IG Fanpage ที่เองทำก็คือไข่มุก /cny.fanpage ซึ่งทุกคนสามารถไปติดตาม ทุกความเคลื่อนไหวแล้วก็ทุกภาพทุกพิเศษใน IG Fanpage นี้ก็จะมันจะมีอะไรพิเศษหลายๆอย่างที่ทุกคนแบบไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าตัวเองก็เป็น KFC ของน้อง ตัวเองก็เป็น KFC ที่ ติดตามน้อง ซึ่ง ในทุกการติดตามก็จะมี ภาพต่างๆที่ทุกคนแบบอาจจะไม่เคยเห็นเนาะแบบมันเป็นภาพพิเศษจริงๆก็อยากให้ทุกคน ติดตามกันเนาะไงก็ จบไปแล้วสำหรับ การเปิดกล่อง ของขวัญนะครับยังไงก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม IG แฟนติดตามช่อง YouTube chainong SD ไว้นะครับลาไปก่อนไหมครับบ๊ายบาย